สำหรับน้องหมาแล้วอ่ะเจ้าของคือทั้งชีวิตของเขาเลยนะฮะแล้วก็เราจะให้ดูว่าทั้งชีวิตของน้องหมามันคืออะไรนะ
แต่ไม่ต้องขึ้นลูกไม่ต้องขึ้นนั่นเห็นไหมคนอื่นเขาไม่ให้ขึ้นนะลูก
อุ้ย มันเกินไปมากๆเลยทุกคน
อย่าทำอย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นมาแล้วมามาแล้วเท่ากัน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 
ข้าวสาก ข้าเจ้าข้าเจ้าก็ไม่ยอม
เออเออเออก็กัดกูแม่งนี่
บอลงจากตัว
ตีกันมาเหนียวมาเหนียวมา ไม่ได้แล้วกันไม่ได้แล้วเอาเอาเอาเบอร์อีสานแหม
เป็นอย่างที่อิจฉากัน
เอาเบอร์อีสานแหม
อีสานบ่ลงมาดิเขาสวยสิให้ลง
เอาป่ะ
อืม
จะให้อุ้มเหรอสวย
มึงหายายอุ้มมา
ยายยายช่วยอุ้มหน่อยอุ้มแบบกันอุ้มอุ้มคนละตัวอุ้มคนละตัว
มามามา มามาเข้าสวยยายรักมาเข้าสวยยายอุ้มมา
อุ้มคนละตัว สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel อะไร ทุกคนครับทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าเราอ่ะ เอาใหม่ สำหรับหมาเจ้านายหรือเจ้าของคือครึ่งชีวิตเอาใหม่ครับ ทุก <laughs> ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าสำหรับน้องหมาแล้วอ่ะเจ้าของคือทั้งชีวิตของเขาเลยนะฮะแล้วก็เราจะให้ดูว่าทั้งชีวิตของน้องหมามันคืออะไรนะฮะแล้วก็คลิปนี้ถูกถ่ายห่างจากคลิปเมื่อวานนะทุกคนเจ็ดวันนะฮะเจ็ดวันเจ็ดวันนะครับผมซึ่งในระยะเวลาเจ็ดวันนี้ข้าวสากข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวเหนียวอ่ะเขาไม่ได้เจอผมเลยเราจะให้ดูว่าทั้งชีวิตของน้องหมาที่มีแต่เจ้านายที่เขาอุทิศตัวให้เราอ่ะมันเป็นยังไงเขาจะแสดงความรู้สึกดีใจเสียใจจะเศร้าใจยังไงนะครับทุกคนทุกคนรอดู react ต่อไปนี้ที่ผมจะไปถึงบ้านแล้วทุกคนรอดูน้องหมาถัดจากนี้นะครับว่าสิ่งที่เขาจะให้เรามากกว่าคำว่ารักเป็นยังไงอุ้ยเปิดดีแต่ว่าบ้านมึงนี่แหมมึงมึงยางถอยหลังให้ยัง
ฮะ
มึงยางถอยหลังให้ยัง
เอาบีบมาบ่แม่นบ่
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ
A few moments later.
เข้าก่อนเข้าก่อน หลบก่อน เออเออเออ เอ้ยเดี๋ยวจะอ้าวยอมมา
เฮ้ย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 
ยายช่วยหน่อย
มานี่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 มา
ยายช่วยหน่อย
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ออกก่อนออกก่อน มาแล้วมาแล้วรู้แล้วโอ้ยมาเขาเจ้ามาเขาเจ้าอ้าวมาเขาเจ้ามาเขาเจ้า เออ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 
แม่มาดิ
มันตียาย กุญแจอยู่ไหนวะเออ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  เออเตีย มาเตะไอ้เออกัดกูเออเออรัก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 เขาเออเออเออเจ็บเจ็บเออเจ็บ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  ได้ปากแตกโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเออโอเครัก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  โอ้มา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  มามามา โอ้ โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาสวยเอาสวย
เดี๋ยว
สวย ห้องเห็นกระดูกกันเนี่ย
มันกัด
ยายยายปากแตกเลย
รัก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 มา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 
ผู้นั้นแล้วบ้าง เออเออ
เออ เออเออเอาเอามันกัดเอาแหม่มันมันคือกัดมามันคือกัด
มันศูนย์
มันสูญอย่างโอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึง
เพราะว่ามันไปหลายมือดิ โอ้เหมือนอารมณ์เด่นเลยบัดนี้สันนะเลือดออก
เออ รัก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 
อ้ามันมันแห้งอีหลีวะ
มึงว่าใส่อุ้มมึงว่าใส่อุ้ม
นั่นเห็นบ่
โอ้มามามาอุ้มกันได้อุ้มกันได้
เห็นบ่
สวย
ภาษามันเป็นขาดร่วมบ่คุณตอนมันเป็นยังไงบุญ
โอ้ยน่ารักจังเลยไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวมาหายายเดี๋ยวมาหายายลูกเดี๋ยวมาหายาย เดี๋ยวหายาย
โอเคนี่ยังไม่ดม เออมาเขาเดี๋ยวเออมันกัดมือเออเออจะไปไหนไปไหนไปไหนเอาไปไหน เอาไปไหน
เก่งว่าผิดเก่งมาเถอะ
เอาไปไหนจะเอาไปไหนจะเอาไปไหน จะเอาไปแกไปใส่ จ้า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  จ้ารัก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 คิดถึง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 ลูกคิดถึงคิดถึง อืม
ย่ำไหนสิลงได้บัดนี้เอาเอามาพูดแล้ว
คิดถึง คิดถึงสวย คิดถึงสวยคิดถึงสวย เออพอแล้ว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 เอาไว้คิดถึงเจ้าด้วยคิดถึงเจ้าด้วย สากสากลงไปลูก คิดถึงเนี่ยโอ้มามามาที่สวยกับโพโพโอ้
เก็บปากเลย
ยายปากแตกใครทำยายปากแตก หืใครทำยายปากแตกโอ้ พี่สากไม่ลงอ่ะลูก
มาลงมามาหายายเลยเลย
โอ้รัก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 เออเออกัดปาก เออเออเออ โอ้ยรัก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 คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจ็ดวันนะครับที่ไม่ได้เออเออกัดกูเจ็ดวันนะฮะที่ไม่ได้เจอมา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  มามามา มาข้าวเหนียวมาข้าวสวยข้าวสวยมาอุ้มหน่อยมา
บอบอแบบว่า
เอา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 บมันบ่มันบ่โล่งแหม
สองตัวนี่มันยานมันอิจฉากันไหม มานี่มาหายาย
หนูเป็นอะไรหนูไม่ลงลูก เขาไม่ยอมลงเลยทุกคน
เขาช่วยกันสิว่าให้เขาเจ้ามาหากิน
แม่เบิ้ง บ่ยอมลงเลยขนาดเอาลงเหรอเทียหนึ่ง
หูลูกจะให้อุ้มจริง
หืม
หูลูกจะให้อุ้ม
เออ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 แม่แม่เอาแว่นออกแม่เอาแว่นออกแม่เอาแว่นออก
เป็นอย่างคือบ่ลงจากเทียมันสิว่าเนาะ
มันบ่ลงนะเขาสวยมาอุ้มเอาโอ้ยมันไม่ลงนะ เออเออ รักเขาสวยรัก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  เออ
คนเดียวมันมากัดหูเด้อคนเดียวมากัดหู
เออบอกคนเดียว ที่กินหูเก่งบอก
มามานี่
เอาเอาสักไปเลย
บ่ลงจากตัว
ตีกันมาเหนียวมาเหนียวมา ไม่ได้แล้วกันไม่ได้แล้วเอาเอา
เป็นอย่างที่อีจากัน
เอาเบอร์อีสากแหมเอาเบอร์อีสากแหม
อีจากมาลงมาดิเขาสวยสิให้ลง
เอาบ่
อืม
จะให้อุ้มเราสวย
มาหายายลงมา
ยายยายช่วยอุ้มหน่อยอุ้มแบบกันอุ้มอุ้มคนละตัวอุ้มคนละตัว
มามามา มามาข้าวสวยยายรักมา
อุ้มคนละตัว
มาข้าวสวยยายอุ้มมามาโอ้ยายอุ้มข้าวสวยดีกว่ามา
ยายอุ้มเขาสวย
หนึ่งสองสาม
เบิ้งอีสากมันบ่ยอมลงเด้พี่น้อง
โอ้อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เบิ้งนี่ บ่ยอมลงเด้
อุ้มแล้วลูกอุ้มแล้วอุ้มได้แค่นี้แหละยายอ่ะ
น่ารักจังเลยเขาใส่น่ารักจังเลยเออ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 
เอาเอาข้าวสากเอาข้าวสวยลง เอาข้าวสากลงข้าวสากลง
เอา เอาสากเอาสากสากลงก่อนลูกเออสากลงก่อนลูกสากลงก่อนสากลงก่อนเออเออ
นั่นนั่น เฮ้ย
เออ
เก่ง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 อย่าว่างเด็อันตรายเด็
สากลงก่อนสากลงก่อนโอ้ยอีสากมันบ่ลงนะ
ข้าวสากแบบโคตร
ล้างล้าง
กัน
เดี๋ยววันนี้นอนด้วยกันไม่ต้องอิจฉามามาล้างทุกตัวล้างทุกตัวเอามากอดข้าวเจ้าก่อน
ไม่ยังเห็นน้อง
มากอดข้าวเจ้าก่อนกอดข้าวเจ้าก่อน กอดข้าวเจ้ารักคิดถึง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 มั้ย คิดถึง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 ข้าวสวยมาข้าวสวย ข้าวสวยมากอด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  กอดกันกอดกันกอดกันข้าวสวยนั่งกอดกันกอดกันคิดถึงสวย
มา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  มาก็แมวมาหายายเลย
คิดถึงสวย กินหอดกินหอดอีหวันอีกินหอด
ปวดแล้ว
กินหอดกินหอดเอาเหนียวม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 าไปไปเหนียวมาเหนียวมา
เอาแล้วเอาแล้วมึงก็ไม่ต้องไป
ข้าวเหนียว เหนียวมาเหนียวมา
เห็นว่าน่ะมันไปกัดเขาน่ะ
เหนียวมานี่
อย่าทำเนาะอย่าทำเขากัน
มึงมันโตไล่มึงมันโตไล่เอาเดี๋ยว
เป็นอะไรกันเนี่ย
มึงมันโตไล่มึงมันโตไล่เบื้องหน้ามันเบื้องหน้ามัน เบื้องหน้ามันมึงมันโตไล่มึงมันโต
เนี่ย อิจฉากันไหม
อิจฉาอะไรมามารักกันรักกันมา รักกันมารักกันมาลูกมา
ว่าปะเนี่ย
มึงมึงแม่แม่แม่เบิ้งแม่เบิ้งอิจฉา
ถ้าจากก็พอแล้ว จากไม่ต้องขึ้นลูกไม่ต้องขึ้นนั่นเห็นไหมคนอื่นเขาไม่ให้ขึ้นนะลูก
อุ้ย มันเกินไปมากๆเลยทุกคน
อย่าทำอย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นมาแล้วมามารักเท่ากัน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 
ข้าจาก ข้าเจ้าข้าเจ้าก็ไม่ยอม
เออเออเออเขากัดกูแม่งนี่
ยายบอกว่าอย่าทะเลาะกันเอาไม้มาสิ
มันตีกันน่ะไม่ไม่ไม่ต้องแย่งกันมามามารัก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 
ไม่ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
รัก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 
พอเลย
รัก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 มา รักกัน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 
ก็บอกอยากจะบอกฮะ
ป๊อดกัดนะแม่มันกัดพิษนะ สูขอขอเงินพอมึงมาสื่อเสียกูไหมเลย มาเนี่ยมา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 พอแล้ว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 ไม่ต้องแย่ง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 ล้างทุกตัวล้างทุกตัว
พอละ อย่าทะเลาะกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออไม่แย่งไม่แย่งอาสาเอารัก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 ษารักษารักทุกตัวรักเท่ากัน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 
โคตรเลี้ยว
มึงไปอยู่น้ำย่ายมึงไปมึงมาหากูดอกมึงอยากแย่งความรักกูซื้อ
มามาหายายมาลูกมาข้าวเหนียวมาหายายมา
โอเค
ข้าวเหนียวมาหายายมา
รักเก่งอีกไหม
มา
มีใครจะรักอีกไหม
มาหายายมา
มีใครจะรักเก่งอีกไห้ม
โอ ยรักเหนียวดีกว่า
ไหมมาไหมรักไหม
โอ้ยรักข้าวเหนียวดี
ไหม
โอ้ยรักข้าวเหนียวดีกว่าป้าข้าวเหนียวขวดนั้นหรือเปล่า
ไม่มีแล้วไม่ใส่มาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
รักเฉยๆลูกไม่ต้องหอม
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะและนี่คือความรักที่ไอ้สี่ข้าวมันมีให้นะครับเพราะว่าแม่แม่แม่เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าว่า เจ้าของน่ะคือทั้งชีวิตของหมานี่แหละไม่ได้ก็เลยแย่งกัน
เออ
แต่ว่ากูสิตายชีวิตกูสิตายย้อนมึงมึงกัดจนข้างปากแตกว่ะ มานี่ดูมานี่ดูมานี่ดู
ไปไป บอ
มานี่ ยายปากแตกเหรอมึงมาปิดตอนกูเด้เมื่อกี้กระลืนมึงกัดปากกู
ค่อยๆค่อยๆ
มึงกัดปากกูปิดตอนกูเลยมาขึ้นมาทีขึ้นมาขึ้นมา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยลูกจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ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 โอ้ยหักไปบ๊ายบายปิดปิด